ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผมม่อนคุงเอง และในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Five Nights at Freddy's กันเช่นเคยนะฮะ จากคลิปที่แล้วที่ผมเล่นคืนที่สองยังไม่ผ่านคืนนี้ผมต้องผ่านให้ได้นะครับผม ไปไปเริ่มกันเลย นี่ก็เป็นรอบที่สามร้อยแปดแล้วนะที่ผมยังไม่ผ่านเนี่ย คืนที่สองมันยากจริงทุกคน มันยากตรงพลังงานอ่ะ มันลดไวเกิน โอเค คราวนี้ผมจะพยายามประหยัดพลังงานให้ได้ให้ได้มากที่สุดนะครับผม เอ๊ะ รอบนี้ไม่เห็นมีใครโทรมาเลยฮะ โอเค ในคลิปนี้ผมอาจจะเปิดกล้องน้อยมากนะ เพราะว่ามันจะออกเปลืองพลังงานเป็น โอเค คือผมจะรีบๆดูแล้วก็รีบๆไปเลยนะ โอเค บอนนี่ บอนนี่อยู่ อยู่ห้องซ่อมใช่ไหม ห้องซ่อมหุ่น โอเค ยังอยู่ ได้ยินเสียงฟ็อกซี่ไหมทุกคน ผมได้ยินฮะ ไปแล้ว โอเค กำลังมา บนเวทียังอยู่ บอนนี่กำลังมา ผมอาจจะเงียบไปบางช่วงนะ เพราะว่าผมอาจจะใช้สมาธินะ ก็อย่าโกรธกันเลย โอเค ตีหนึ่งละ ผ่านไปได้ด้วยดี ยังอยู่ เอ๊ะเอ๊ะผมลืมดูบนเวที โอเค บนเวทียังอยู่ ม่านยังปิด โอเค ดีดีดี จัดการไว้ได้ดี รู้สึกเหมือนว่าตอนผมไม่ขยับหน้าจอเนี่ย มันพลัง พลังงานมันจะลดน้อยนะ ถือว่าดีเนาะ รีบดูแล้วก็รีบปิด เอ๊ะ เหมือนผมจะได้ยินเสียงปะ เหมือนผมได้ยินเสียงกระทืบเท้านะ ทุกคนได้ยินเหมือนผมไหม ไม่ได้ยินหรอกผมรู้ โอ๊ยทำไมตีหนึ่งนานจังวะ ไอ้พวกนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมเลยอะ นับว่าเป็นเรื่องดีใช่ไหม ใช่แหละ เกตีสองละ ดีดีดี โอ้บอนนี่ไม่ขยับเลยดีนะ ผมว่าคืนนี้น่าจะ easy ว่ะ <laughs> พูดพูดคำว่า easy ได้แค่ตีสองนี่แหละ ตีสามมันก็จะเริ่มเฮี้ยนละ ยังอยู่ เฮ้ย นี่ไง ว่าละ โอเคครับทุกคนตอนนี้บอนนี่หายไปละ และหวังว่าจะไม่กลับมาอีก เอ๊ะ หายไปไหนอะ เอ้า เดี๋ยวนะ บอนนี่หาย บอนนี่หายครับทุกคน อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว โอเค บอนนี่อยู่ตรงนี้ ชิก้าหาย ตีสาม ตีสาม พลังงานเหลือเฟือ หรือเปล่า อุ๊ย ใครมาวะ เอาแล้ว เอาแล้ว เริ่มเฮี้ยนแล้ว โอเค บอนนี่กำลังมา เหมือนชิก้าหายปะ เอาชิก้าอยู่นี่ โอเค บอนนี่ ใจเย็นๆนะ โอ้ยพลังงานจะหมดอีกแล้ว ทำไมมันยากจังวะ ยังไม่มา โอเค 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 ไม่เงยยาก เฮ้ย เฮ้ย ชิกะอยู่แคมป์หนึ่ง โอเค บอนนี่ยังไม่เดินมา ตีสี่แล้วทุกคน อึดใจไว้ อึดใจไว้ อึดใจ ฮีฮีพลังงานอย่าเพิ่งหมด อึดใจเดียว อึดใจเดียว หกโมงเช้าแล้วเราจะรอดไปด้วยกัน เชื่อผมนะทุกคน อืม โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ ตกใจหมดเลย โห บอนเน่ โอ้โห หน้าสั่นเลยครับทุกคน ตะกี้หน้าสั่นเลยโอ้ โอเค งั้นคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ